เอาดอกอันนี้นะคะ ลืมชื่อไม่รู้ดอกอะไร ชื่อดอกอะไรไม่รู้ เอากลับไปด้วยนะคะ ปีที่แล้วก็เอากลับนะคะ แล้วก็กว่าจะได้ปลูกเนาะเขาก็สลับสะบักสะบอมนะคะ ทีนี้ก็ เอาสตรอเบอรี่นะคะ ไปด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาราสเบอร์รี่นะคะ เอาราสเบอร์รี่ไปด้วยเนาะ นี่ราสเบอร์รี่ของเราเองนะคะ เดี๋ยวขุดไป แล้วก็นี่แหละดอกนี้นะคะ ก็จะเอาไปด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ไอ ลืมพูดไปนะคะไอ ลืมพูดไป ว่า ไอ โอ๊กอะไรเงี้ยเขาเป็นนะคะเขาเป็นพืชนะคะ เมืองหนาวนะคะ บ้านเราก็อยู่ในภูเขาสูงใช่ไหม จะลองเอาจะปลูกปีที่แล้วปลูกเขาก็ขึ้นแล้ว แต่ว่าปีที่แล้วเราเก็บตอนเดือนตุลาเนาะก็คือเขาผ่านความเย็นของฤดูใบไม้ร่วงไปแล้วใช่ไหมล่ะ ทีนี้เมล็ดเขาก็พร้อมที่จะงอก ทีนี้ก็จะลองปลูกสัก เม็ด2เมล็ดนะคะ แล้วก็จะเอานี่แหละมาเอาเมล็ดส่วนใหญ่ก็แช่ไว้ในตู้เย็นก่อนให้เขาเหมือนกับว่าเขาได้ผ่านฤดูใบไม้ร่วงไปด้วยนะคะ ก่อนนะคะเนาะแล้วก็เมล็ดแอปเปิลเหมือนกันนะคะ เอาไปแช่ในตู้เย็นชุบไอ้นั่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากปลูกแอปเปิลจากเมล็ดที่ประเทศไทยอ่ะเอาไปแช่ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็ ชุบทิชชู่ให้เปียกๆ แล้วก็ห่อด้วยพลาสติกแล้วเขาก็จะงอก อันนี้ก็คือจะเอากิ่งแอปเปิลผ่านการแช่น้ำมาแล้วแหละนะคะ ไปด้วยไปทดลองดูนะคะเนาะไม่แน่นะ <laughs>